คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก็อยู่กับช่องหมกสีหยอยหรือน้องหมกคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะคะ อ่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันหน้าเกม Mahjong Way 1นะทุกคน อ่ะวันนี้มาในช่วงเวลาแจ็คพอตไทม์นะ รอบเที่ยงนะคะ คุณเจเจย่องนะแจ้งเข้ามา อ่ะก็คร่าวๆประมาณนี้นะเกมที่แจ้งเข้ามาเนาะ แมว ว้าว แมวนี่น่าเล่นอยู่นะทุกคน เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ42หมุน ว้าว โอ้โห แตกได้ยังเยอะ แต่ว่าได้1,200นี่ก็โอเคนะทุกคน อ่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะในกลุ่ม ก็สำหรับกลุ่ม Jackpot Time นะคะทุกคนก็จะเป็นกลุ่มที่จะไว้แจ้งเกมที่มีโอกาสแตกดีที่สุดนะในเวลานั้นๆนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ 100% เนาะของแบบนี้มันก็ไม่ได้มีเสียเนาะก็นอกจากจะเอาไว้แจ้งเกมนะ ก็จะเอาไว้พูดคุยกับสมาชิกภายในกลุ่มนะทุกคน พูดคุยกันได้เนาะ สามารถพูดคุยกันได้ เล่นเกมอะไรก็แคปมาลงกันในกลุ่มได้เนาะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ หมกก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมเลย โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน ไป let's go อ่ะ มาค่ะทุกคนทุน300บาทนะ
可以看到你的牌了哦。
เบ็ด8เหมือนเดิม มีคนเล่นมาจอง1เยอะมากเลยนะทุกคน ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ เมื่อวาน เราก็พลาดไม่ได้นะทุกคน ในเมื่อเพื่อนๆในกลุ่มนะ เล่นมาจอง1กันเยอะอย่างนี้ เราก็ต้องเล่นตามมั่ง
二条。
อ่ะ เทอร์โบดีกว่านะ
东园一点红。
五条。二条。
สวย
二条。
เออ ได้อยู่ โอ้โห ไม่เข้าฟรี
哈哈，全中！
โอ้โห ขาดทุน เกลือ 30หมุน
五条。
อื้อหือ
东园一点红。
โอ้โห ไอ้เหี้ย เออ มา เมื่อกี้นะ เกือบเข้าแล้วนะเมื่อกี้ ถ้ามันคอมโบให้เราสักรอบหนึ่งนี่ก็น่าจะเข้าไปแล้ว
二条。
สวย วาย2ตัวไปดี อุ้ย โบบาจาด200สวยดิเพื่อน
二条。
600ไอ้เหี้ย มา อื้อหือ ไอตัวเขียว 1,052 บาท อุ้ยเหลือตั้ง9หมุนทุกคน หมุนแรกก็ไป1,000แล้วอะ โอ้โห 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 ชมนิดชมหน่อย
五条。二条。
อืม สวย 5ขีด 264 บาท 1,400เฮ้ย เอาวะ เขามาวะ 1,323
东园一点红。二条。
มา
东园一点红。
เข้าฟรีอีกสักรอบหนึ่งนี่น่าจะได้เลิกแล้วนะทุกคน
三倍
อุ้ย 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 มาจ้องหนึ่งมาดีว่ะ ไหลว่ะ
东园一点红，
ขอสักแบบ
东园一点红。
ขอสักแบบ1,500นะ ถ้าเหลือ1,500นะ ไม่เข้าฟรีก็เลิกดีกว่านะทุกคน เอากำไรดีกว่านะ เอาทุนคืนแล้วก็ได้กำไรด้วยนะ อ่ะ อีก100
两倍
โอ้โห เอ้ย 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 ไอ้เหี้ย 5ตัว 18หมุน ไม่เคยได้เลยนะทุกคน 5ตัว ก็มันก็ได้ค่อนข้างยากอยู่นะ มาจองอ่ะ เพราะว่าฟรีมันแค่ scatter 3ตัว มา 18หมุน โอ้โห ว้าว เออ
四倍，两倍，
สวย ทำไมรอบนี้มันเหมือนแบบมันไม่ค่อยโบบะเลยวะ
四倍，两倍，
ยังได้อยู่
六倍
โอ้โห ไอ้เหี้ย 5ขีด
红中，四倍，两倍，
โอ้โห เบสิบ
红中
scatter 5ตัวด้วย
六倍
โอ้โห สุดท้าย
二条，四倍，
โอ้โห เกลืออยู่นะ 584 ก็เกลืออยู่นะ bet 10 scatter 5ตัวนะ 18หมุน ได้มา500อ่ะ พอดีกว่านะทุกคน 2,000 นะ 181 บาท ทุน 300 กำไรประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคน อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะทุกคน หมกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะ หมกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ โอเค ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย